คนเหนือก็มาแล้ว
ไปนั่งเถอะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ลูกข้างล่าง
วันนี้ วิสุพิตาอยู่ นะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ ทุกคน มื่อนี้มาเบิง บั้งไฟพญานาคค่ะทุกคน ตกบันได ปาดบิ๊กมามาอยู่ข้างล่าง อันนี้เรากำลัง ตรงนี้นะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก อุ้ยแม่ อืม คนนี้นะคะบิ๊กมาม่าพาเรามาดูในวันนี้ค่ะ ไปยาย อือหือ สวยมาก
พี วี พี ครับ
น่ากินน่าอยาก สลูม
ฮอดแล้วพี่น้อง
อืม
บ่ตายจังยัง
ปาดเทือแรกของยายหาบ่นี่
ฮะ
เทือแรกบ่เจ้านะ
สิว่าเที่ยแรกก็ได้ว่าเที่ยที่หนึ่งก็ได้
เออ บ่เคยมาเบิ่งจักเทียแม่นบ่
บ่ข้าจะไปล่ำ
โอ้เนาะ
ขันย่ามนี่มันย่ามออกงานนี่พี่น้อง คนหลายหลายไปแต่เก็บบัตรก็ยังนี่
ยังวะคันแม่นอยู่ในอั่นหม่องล้อมผาเฮาคือสิได้หลายเติบอยู่เนาะ
เออ ผมมันรอบพาเนี่ยคักขนาดเลย
อืม กันมาเบิ่งยายหาปานนี้คือสิโอ้ยจักสิเอาเงินไว้ไสล่ะเนาะ คุณนี่ บอกมาเบาๆนะคะทุกคน มาเบามากเลย
สนุกท่านเลย
วันนี้เราก็มากับน้องคำฮอตนะคะทุกคน แต่ว่าเขาคือหลุดมูแต่เขาเป็นนิ้วเจนบ่ เอาตีนสินเด้อแม่เด้อ
ดีไหม
เออ
ยังดอกคือ
เอาแบบประทังชีวิตไว้ก่อนเนาะ
เลี้ยงน้ำกัน
เออ
เราคือแบบ วี ไอ พี มาก
อืมเรา เราดูแบบ วี ไอ พี มากเลย
เราไม่ธรรมดา
ปาด พกพัดลมมาส่วนตัวเลยบ่แม่
ค่ะ เราเป็นเซเลบเราต้องเตรียมพร้อมนะคะ
โอ้โห
ที่จริงบ่ได้เจตนาดอกถามหาวี่
อันนี้จะมาประชันกับอแมนด้าเหรอคะ
เลยแต่สัตว์
อเมด้าเขาหลบไปแล้ว
เขาไม่รู้จักเราเลย
พอเราเดินลงรถมาอเมด้าก็หลบไป
เออ โอ้
ทิ้งแต่มงกุฎไว้
อันนี้มิดด้าม
ไม่ใช่อแมนด้าอันนี้มิดด้ามนะคะโอเค
นี่อนาคอนด้าค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะพี่บด
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่
อ๋อ
ที่มีโอกาสได้มาชมกับตา
อื
แล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศ
ม อืม
ริมโขงแบบนี้ครั้งแรกอีหลีค่ะในชีวิต
โอ้ ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมาก
ต้องขอขอบคุณบิ๊กมาม่าด้วยนะคะ
คนเยอะมากเลย
อ๋อ ที่ได้พาพวกเรามาดูครั้งแรกเลยนะคะ
อยากให้มาทำคอนเทนต์ค่ะ อยากให้สอต่อได้ออกมาประกาศให้ทุกคนรู้ค่ะ
อ๋อ
ว่าเราทำเป็นแบบคุณกิติคะวันนี้นะคะคุณกิติคะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือชุดรายงานข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เราออกพื้นที่ไงคะ
เราลงพื้นที่
อ๋อ
เราต้อง
เราลง
ต้องทำตัวให้ เอ่อ อินไปกับ
ส่วน
บรรยากาศ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
บอกให้เดี๋ยวแล้ว
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
สาวลาวด้วย
โอ้ เป็นสาวลาว
สาว สาวลาวค่ะน้อย
อ๋อ
มาลาฝั่งซ้ายเหรอ
มาลาวฝั่งซ้าย
ภาพบรรยากาศนะคะทุกคน สวยมาก
พี่น้องฝั่งซ้ายเพิ่นบ่เบิ่งตั่วน่ะ
เออกระเจ้าคือมีแต่ฟังทั้งนั้น
ศูนย์เก้า
เพิ่นคือมีซีรีส์จั่งซี้
เออ คือมีแต่เฮาตื่น
ไม่ค่ะเบอร์โทร
สิได้เพิ่นบ่หา
ตาตื่นท่วง
พี่สงกรานต์ศูนย์เก้าหกสามหกศูนย์
เบิ่งหั้นนะ
ศูนย์เก้าหกสามหกศูนย์นะแล้วก็เก้าศูนย์ห้าสาม
สวยมาก
เออเห็นละพี่สงกรานต์
น้องคำฮอตก็หล่อมากเลยลูก
เอาเสื่อปูตรงนี้อันหนึ่งไหมล่ะจะได้นั่งตรงบันไดได้ไหมล่ะ ดีไหม
ตอนนี้เราก็กำลังรอนะคะ ช่วงนี้เวลาประมาณเกือบจะหกโมงแล้วค่ะทุกคน กำลังรอดูบั้งไฟ ตอนนี้ก็คือมีแต่บั้งไฟตะไล
บั้งไฟตะไลสิบล้าน
ตะ ตะโพกนะคะ จุดตะโพก
ประทัดประทัด
ได้หากินอย่างเดียวปาด
เมียบ้านว่าเขาจะว่าคืออ้วนใช่ปะนะ
บ่
เออไม่นกเลี้ยงดีว่า
ปาดแม่นแล้วมันอาจกินแต่อยู่ในห้อง
<laughs>
ซื้อขนมเซเว่นก็ไปกินในห้องอย่างเดียว น้องคำฮอตหล่อมากเลยนะคะ
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือร้อนมากครับ
ตื่นเต้น
ร้อนดากบ่
<laughs> ร้อนดากร้อนดากได้เอาอันนี้มาห้องไว้ครับ
อืม อืม
ใครเนี่ยแต่คุณหญิงแล้วไปได้พัดลม
แต่ไม่ต้องห่วง
คนหลายแห้งครับพี่น้องถามมา
ส่วนตัว
อืม
ลุ้นกันนะครับ
อ่า
คิดว่าทำไหม
เราจะมาดูกันนะคะว่า
ใครเนี่ยแต่คุณหญิง
แต่
ไปมีพัดลมส่วนตัว
มีพัดลมส่วนตัวมากนะคะ
นายนี่แหละคนเฮามัน
ถ้านี่ลาบุญพระ
มันมีสันมันหนากันจังซี่แหละ
เออ
คนเฮาลดลั่นกันมันเลื่อมล้ำในสังคม
เออนี่วิวสวยวิวสวย
นันทนาการจากมาม่า
อะไรวะ
นันทนาการจากมาม่านะคะ
คันออกงานนี่บ่เกินสามงานเสีย
โดนขโมย
คนรัก
แล้วเขาบอก
คือตอนนี้คนก็เริ่ม
จะได้เห็นความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำของ
เต็มแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่บั้งไฟจะขึ้นนะคะขึ้นฝั่ง
ขึ้นฝั่งนู้น
บั้งไฟ จะขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ปู่จะให้ขึ้นตรงนี้
ถ้าเรื่องนี้แม่กราบ แม่กราบไปนะ
เราต้อง อธิษฐานก่อน ขอให้ขึ้นใกล้ๆเนาะ
ลองดูค่ะใช่ลองดู
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะทุกคน
ได้ยินเสียงกระโปงต่ำๆคือจังสิตายอยู่บ่เซาเลยใจบ่ดี
บอก
โอ้ยหัวใจหักปาบปาบใจวีใจว่อนให้คือสิไปอยู่บ่เซา
<laughs> ล่องไปก่อนบ่แม่
ฮะ
เจ้าล่องไปก่อนบ่
อันโดนลุงโค้งหัน
อืม
บ่ฟ้าว
<laughs>
เป็นตาตายอยู่บ่เซาคือจั่งเคยตายนี่เตะ
บ่
เคยตายไม่แห้งหลายเทียแล้ว มันไหลได้บ่มี
ค่ะ
มีมีมีอีกหลายคนที่มาไม่ได้
อันนี้อัน อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์สดนะครับไม่ใช่ล่าท้าผีนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่รายการล่าท้าผีนะคะ อันนี้ก็คือรายงานข่าวจากสำนักงานข่าวสอส
เสียง สอส
ค่ะทุกคน
ค่ะ
สอส
คือวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะพาทุกคนมาร่วมชมบรรยากาศบั้งไฟพญานาคดินแดนแห่งความศรัทธา พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงค่ะทุกคนค่ะ
แม่นค่ะพี่น้อง
ซึ่งเมื่อนี้พี่วิก็ดีใจแห้งเด้จริงๆเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาด้วยซ้ำ
ค่ะ
พอดีบิ๊กมาม่าชวนแบบปุ๊บปั๊บทันด่วนมาเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะ
ไม่ได้เต็มตัวเลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลย มาแบบใสๆค่ะ
อ่ะอยากให้ดูนะคะมาแบบใสๆ
อ่า
มาแบบใสๆ
ใส่มาก
อืม
ค่ะ มาแบบใสๆแบบไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะคะ
อืม เป็นคุณหญิงกิรติ
อัน อันนี้คือไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะทุกคน
ข้างหลังก็ไม่ได้เต็มตัวเลย
ข้างหลังเตรียมตัวหรือเปล่าคะ
หลังซะอีก
มึงไง
อันพาไปถ่ายงานเพิ่นวางสิ
เออ
แต่งตัวออกมาเพิ่น พาขึ้นรถตู้มาโหลดพี่แล้ว
เออ
ก็ยังว่าเป็นยังบุญอยู่พี่น้องบ่เคยมาอีกเที่ยขันยามนี้มีแต่ไปล่ำ
อืม เออโดยปกติทีมงานเสียงอิสาน
แม่น
เอ่อเรียกได้ว่าเราเริ่มออกทำการแสดงตั้งแต่วันที่เก้าตุลาค่ะทุกคนเริ่มสี่หาถึงเก้าตุลานี่คือเริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ
แม่นค่ะ ก็เลยบ่มีโอกาสที่สิมาเบิ่งแบบนี้
บ่มีโอกาสได้มาเบิงแบบแบบนี้เลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่พวกเขาได้มากัน
ค่ะ แม่น
ถือว่าเป็นตัวแทนจากทีมงานเสียงอิสานพาพี่น้องมาเบิงเอาบุญน้ำกันค่ะพี่น้อง
มีคน
มีคนถามว่าอยู่จังหวัดไหนครับ ชัดเจนเลย
จังจังหวัดหนองคายค่ะ
อ๋อ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
อำเภอรัตน
รัตนวาปี
ใช่ค่ะ
ปีปานะคะ
เออดีป่ะ
อ่า
อ๋อ วาปี
วาปี
เรา
แม่เขาตีเราเด้อ
เราเว้าปิ้นทองค่ะ
เออ
อันที่เรามาดูนี่ตอนนี้ก็คือมีแต่เสียงกระโพกนะคะทุกคน
อะไรคือกระโพกคะ
ฮะ
อะไรคือกระโพกคะ
อ๋อ บ้านค่อยเอิ้นบ้ากระโพกค่ะทุกคน
บั้ง บั้งกระโพกเหรอ
บ้างกระโพกค่ะ
โอ๊ย กูสูนเด้เนาะ
ได้ยินเสียงกับพวกคือสิตายอยู่บ่เศร้า
เอา ก็สั่นก็ให้ยายตาหาแล้วล่องไต่เบิ่งก่อนเป็นหยัง
ใจวีใจว่อนโลด
อืม
บ่เพิ่นเคยตายเลยกูสูน
แฟน มีมีแฟนคลับทักมาว่า
มีแห้งหลายเที่ย
เอฟ ซี แจ้งมาว่าค่ะระวังคนข้างๆตื่นเด้อยายหา
เดี๋ยวเบิ่งเบิดเดี๋ยวเบิ่ง
ถ้าเจ้าบ่กล้านั่งใกล้ครับ สังเกตเบิ่งสิอยู่เป็นเวิ้ง
ที่เพียงไม่บัวแล้วบ่วาดหกตามากมัน คนสิบ่เบิ่งบางไฟสิคนสิเบิ่ง
อ๋อที่น้องเขาไปบอกว่าไหลแล้วค่ะเมื่อวานค่ะ
อ๋
ไฟเริ่ม
อ๋อ
อ
ไหลแล้วค่ะ
อุ๊ยเสียดาย
ค่ะ แต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนว่าเป็นหยังเรายังมีวันที่สามสิบอยู่
เราลองเดี๋ยวเราขออนุญาต ใช่
สามสิบตุลาที่จะถึงนี้นะคะ
เป็น เป็นหยังคะ สามสิบเป็นหยังคะ
เฮาเฮามีบุญมีงานนั่นเด้
อ๋อ
วันที่สามสิบเฮามีบุญ นอกจากพี่น้องสิได้เบิ่งเฮาทีมงานเสียงอิสานแสดงแบบออนไลน์ให้กับพี่กับน้องสายบุญได้เบิ่งกันแล้ว
เขาที่
วันที่สามสิบเรายังมีบุญ
เขามีบุญกะทิ
บุญกะทิ
กฐิน
เออบุญกะทิ
โอ้ กูสร้างอีห่า กูเตะปากมันซะเนาะ
บุญกฐินว่ามันบุญกะทิ
บุญกะทิมา
เป็น
เออ
แล้วหนึ่ง
โกกเนาะ
อืม
บ้านสูที่เฮ็ดบุญกะทิ
บันเทิงอีกแล้วนะ
เออ
มาบันเทิงนะ
บุญกฐินค่ะพี่น้อง
ค่ะ
บุญกฐินเป็นงานเจ้าภาพเด้อ วันที่สาม โอ้
โอ้
เสียง
หมอค่ะหมอ
หมอมาแล้ว
วันที่สาม
บัตรผู้อื่น
วันที่สามสิบครับพี่น้อง
หมอหักกระตือน
วันที่สามสิบเป็นงานเจ้า
หมองง
อ่า
ภาพเด้อเป็นเป็นการไล่สดเอ่อเปิดเลยนะคะพี่น้องเชิญชมได้เลยนะคะมื้อนั้นสิเป็นการแสดงเต็มฟอร์มเต็มรูปแบบแต่ว่าอยู่ในเวลาที่จำกัดนะพี่น้องเด้อ
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ
ก็จะมีโชว์มีตลกมีล่ำเลืองให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อ
อืม
วันที่สามสิบนะคะอยู่ที่วัดนี่อย่างก่อนน้องฮอด
เอ่อ
เป็นเป็นงานเจ้าภาพของวัดอะไรนะ
อ่าศูนย์
อ๋อ วัดสถานปฏิบัติธรรมอินแปงธรรมสถาน
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะที่เข้ามานะคะจะเป็นการโอนเงินนะคะเข้าสู่ทางสถานปฏิบัติธรรมโดยตรงค่ะแล้วก็ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพนะคะกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะสามารถเป็นเจ้าภาพในการทำบุญกฐินครั้งนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะหรือว่าตามศรัทธาครับพี่น้องพี่น้องมีมีหน่อยมีหลายกะเอ่อซอยเอ่อโอนมานะคะเป็น
ใช่
อืม
ทานบุญ
ชาตินี้บุญจะได้ชาติสิมา
อืม
นะคะทำบุญร่วม
ยังเกาะ
ท่าน
ยัง
กันค่ะ
ชาตินี้บุญจะได้ชาติสิมา
โอ้อ๋อชาตินี้บ่ได้บ่บัดยามไปวัดเฮาก็ยังเอาแนวกินไปวัดบัดยามออกจากวัดก็
เอาบัดมา บัดนี้เฮาก็ได้แนวกิน
บีกำลัง
เออ
มาอยู่เด้ล่ะ
คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะได้เห็นแล้วนะ
ก็ได้แนวกินเต็มถุงว่าอยู่
เพิ่นเปลี่ยนแนวกิน
ฮะตอนนี้ ขอขอเริ่มลองให้เอ่อ เอฟ ซี ท่านบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงนะคะมีโคมแล้วนะตอนนี้เริ่มปล่อยโคมนะฮะเห็นวิบๆอันนั้นเป็นโคมนะฮะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
เสาสัญญาณโทรศัพท์ โคม
โคมโคมโคม
โคมบ่โอ
อันนั้น้ อันนั้นโคมไฟโคมไฟ
เออโคมไฟมีการปล่อยโคมไฟกันแล้ว
อ่ะมาที่แม่บัวตูมหน่อยจ้า
ก็สิห้องขึ้น
ตื่นกำโพกค่ะ
เขาเรียกอะไรนะครับพี่วิเรียกอะไรอะไร
ฮะ ตื่นกระโพกค่ะ
ตะไลซุย
สาธุ ไหนอ่ะ
ทุกท่านต้องดูดีๆนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สองแล้วนะคะสองแล้วนะคะ จะค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะทุกท่านค่ะจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ
ไม่น่าปล่อยอันนั้นเลยอ่ะ
เชิญทุกท่านนะคะ
เมื่อกี้กี่ลูกสอง
สองแล้วค่ะสองแล้วค่ะอุ้ย
สองแล้วค่ะ
เมื่อกี้สองลูกขนลุก
ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่
พี่น้อง
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะประวัติของที่นี่ค่ะ
บาง
อ่า
รัตนวาปีนะคะจะเป็นบริเวณที่เห็นชัดที่สุดและขึ้นเยอะมากที่สุดนะคะบีมาจึงเลือกตำแหน่งตรงนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
เห็นทุกลูกเลย
ลูกแล้วนะคะ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วหาลูกแล้วหาลูกแล้ว
โอ
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
้ย มาแล้ว
ที่เดียวกันเลย
ลาลาไปเจ็ด
แปดแล้วแปดแล้ว แปดแล้วเก้า
โอ้
โอ้ยทำไมขึ้นที่เดียวกันเลย
อืม ตำแหน่งนี้นะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะใกล้เข้ามาตรง
คนคนคนละตำแหน่งเลยค่ะ
ค่ะ
เนื้อหาว่าอย่างไรของงาน
อ่า
เป็นการจุดพุทธบูชาระหว่างที่พญานาคเพิ่นจุดถวายพระพุทธเจ้า
อืม
ที่เพิ่นลงมาจาก
ลงมาจากสวรรค์
จำพรรเออลงมาจากจำพรรษาที่บนสวรรค์ที่เพิ่นไปโปรดพุทธพุทธมารดาเพิ่น
อืม
เนาะเป็นเนาะเป็นพุทธประวัติมา
อันนี้ตามตามประวัติ
ตามประวัติเพิ่นเรามา
ตามพุทธประวัติ
ได้หาไปซื้อมาบอกสู่ฟัง
อืม อ๋อต้องเว้าสู่ฟังเพราะว่าอันซุมื้อนี้เกิดบ่ทันจังซี่นะต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่เว้า
ข้อยก็ได้ยินมาคือกัน
ที่ที่ไปที่มาจังซี่นะนะ
อืมออกพรรษามันต่อไปปีละเทียได้พี่น้อง
อืม
อืมปีละเทีย
คนอีหยัง คนอีหยังสิเฒ่าแต่น้อยแท้เกิด
เกิดมาเท่าเลย
มันเกิดมาเข้าเลย
มาเฒ่าเลยแม่นี่แหม
นี่ก่อนหน่อยเขาก็นี่ดอก
อ๋อบ่
เอาติ คือไปพาดพิงคนอีกล่ะ
พี่โมระวังเดี๋ยวเดี๋ยวแพนไปไม่ทัน
จะไปผ่าน
ตัวตายตัวแทน
อืม เออตัวตายตัวแทนหลังจากที่เราได้ดูอ่า บั้งไฟพญานาคขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่ประมาณ หกโมง หกโมงแลงนะคะตอนนี้ขึ้นมาได้
ห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ก็คือแบบว่า เป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากนะคะหลังจากที่เบิ้งไกลๆแล้ว คือขึ้นอยู่ตรงหน้าก็มีด้วยค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะทุกคนและตอนนี้ก็ บางท่านบางคนที่ เอ่อเขามาตะเบิงเบิงตะเว้นแล้วนะคะก็ทยอยกันกลับบ้านแล้วนะคะ เริ่มกลับบ้านแล้วเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศกันค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่ม เฮฮาแล้วนะคะ คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วค่ะ
หกสี่ อันนี้มันมีไฟหรอปะเนี่ยก็เป็นเสียง ไทยไปเนี่ย แต่ว่าไทยดอกเห็นแล้วไม่ได้อยากเห็นเขามาเบิ่งเอา
อันนี้สงสัยจะเป็นลูกสาวหรือเปล่า
อืม
อีหลีพี่น้องเอ้ยติโทษตีทั้ง
อืม
กระมังหัว
กะละมังหัวเตียก บุญวาสนา
วังหนึ่งหันไปเข้าห้องน้ำ
เออ
พี่บัวตูม
อธิษฐานเลยว่าปู่อย่าพึ่งนะลูกไปทำธุระก่อน
เออ
ก่อนสิออกไปหันก็ยังบอกอยู่ว่า
ปู่กลับมาก่อน
บ่ได้บอกว่าไปเข้าห้องน้ำนะไปทำธุระก่อนใช่ไหม
ดีปู่ไม่ถามธุระอะไร ธุระอะไรลูก
อธิษฐานในใจ
เพราะแต่เจ้านางลงมาท่านโดนขึ้นเลย
อืม
ขึ้นได้ยังไง
คนเหนือก็มาแล้ว
พร้อมนะ
อืม
เวลาไปเลี้ยงงัวมันอยู่หม้องหั้นมันสิมีห้วย แล้วก็มีอั่นเป็นเป็นแอ่งน้ำน้อยน้อยหนึ่งพอให้งัวได้ลงไปกินแหม
อืม
ยายบอกว่าตรงนี้นะแต่ก่อนน่ะคันกะคุเสียหรือว่าคนมาตายจมน้ำอยู่นี่นะ
อืม
บ่ต้องไปนำไสไปนำอยู่ตรงสะดือน้ำโขงตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวพู้นเลย
จะไปโผล่นู่น
ไปไปโผล่พู้นแม่นครับ
จริงเหรอ
อืม
แม่นจั่งซั้นเลยยายยายผมเว้าสู่ฟัง ว่าแต่ก่อนอิหยังก็ตามสิไปโผล่อยู่พู้นเบิด
อืม
แล้วตอนตอนตอนนี้ยังเหลือไหมอ่ะ
โผล่กับแปง
ก็ยังมีนะหนูว่า
มีมีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้แม่
อืม เป็นแบบสะ
บ่อพวกนี้เป็นบ่อที่แปลกมากคือ
สะดือ
สะดือแม่น้ำโขง
ถมไม่ถมเมื่อไหร่ก็ไม่เต็ม
แม่นครับ แล้วก็อยู่บ้านโพนทันนี่สมัยก่อนยายผมกับน้องน้องสาวเลาเลาสิมักไปหาอาจารย์อยู่หั้น
อือฮะ
เพิ่นสิเชื่อเรื่องนี้ล่ะ เพิ่นไปหาหม้องหม้องบ่อแหมครับเพิ่น อั่น เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
เพิ่นเอาสาวสาว อั่น ทั่งลงทั่งลงไม้ไม้สาวจักมันต่อกันจักเท่าใดย่างลงก็บ่ฮอดแหมเป็นเป็นรูเป็น
ทางลงย่างเบิ่ง
เป็นบวกหลุมน้อยน้อยนิดหนึ่งแหม
อืม
จุ่มจุ่มลงท้องถองลงถองลงถองลงจั่งใดก็ก็บ่อันนั้นบ่สุดบ่สิ้นแหม
อืม
นั่นล่ะครับก็
สองทุ่มแล้วค่ะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
สองทุ่มครึ่งเรากลับเนาะสองทุ่มครึ่งเรากลับนะคะ
จ้า
ครับ
ได้เห็นเยอะแล้วแหละ
อืม ได้เห็นหลายแล้วครับ
โอ้บารมีอีหลีเดะนี่
อืม
บ่มีบุญบ่ได้มาเบิ่งอีหลีดอกค่ะ
สองทุ่มครึ่งกลับ
แล้ว แล้วแล้วได้เห็นใกล้ๆนี่คือความหมายว่าได้เห็นณจุดจุดนี้นี่
ทีวีอย่าเล่นไปนะเดี๋ยว
จริง
เดี๋ยวขึ้นตรงหน้าอีกหนึ่งแมตช์ทันทีก็หงายหลังทุกคนเลยนะ
ๆอืม
ดูเคยขอมาแล้วทีหนึ่ง ขึ้นฟัวตรงหน้าเลยสวนขึ้นมาตรงหน้าเลยเดี๋ยวแบบกราบแล้วค่ะกราบ
เห็นอีหลี เห็นอีหลีพี่น้อง บ่แม่นหลอกตา เห็นจริง ๆ เห็นกับตา
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะทุกคนหลังจากที่เราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยพี่น้อง
กลับแล้วอันบ่มาเนี่ย
เห็นแล้ว กลับแล้วกลับแล้วเห็นแล้ว
สมใจไป
เจ็ดสิบกว่าอยู่ประทับใจอยู่
บ่
เออประทับใจอยู่พี่น้อง เห็นน้ำกันล่ะครับหมูเจ้า
เออเห็นพร้อมกันล่ะครับมือเจ้าตี
อืมพร้อมกันล่ะ
อืม
นี่
แต่ว่าผู้บ่าวผู้บ่าวหลายหลาย แต่เพิ่นบอกว่า
เจ้าเห็นหยังมันหอยทอด
อ่า
เนี่ยก่อนพี่น้อง
กลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
ผมอยากเชิญท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ คือผมมีหน้าที่
กลับอุดรธานีค่ะทุกคน
เออเอาเด้อสู้สู้คน
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญไปอยู่ไสกันให้มาเด้อบัดนี้เมื่อบ้านเด้
อย่าเรียก อย่าเรียกอย่างนี้
อ
มา
มัน
อืม
เด้อขวัญเอ้ยมาเด้อ
จะไม่ได้มี มันจะไม่ มันจะไม่มีแค่ขวัญนะถ้าเรียกอย่างนี้
อย่าไปอยู่น้ำปูเด้อ
เออ
ส่งใส่ใส่ใส่งัว
ป้า
กลับแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
เป็นยังไงประทับใจบ่คะพี่
เกินคำบรรยาย
อืมเห็นทั้งเบิดเห็นเท่าใดคะ
จน อุ้ย กี่ดวงล่ะ
เจ็ดสิบกว่า
เกือบร้อยพุ่นแหมพี่น้อง
โอ้
เกือบร้อยจริงๆ
หลัก โอ้
ตื่นเต้นแฮงประทับใจแฮงบ่คิดว่าจะได้เห็นปานนี้
มันอยู่เดือกกับสิเห็นหลายกว่านี้อยู่
ค่ะ
แม่นบ่ ได้หาเด้
นี่ล่ะพี่น้อง
เอา
เจ็ดสิบกว่านี่ล่ะพี่น้อง
เจ็ดสิบซ้ำเจ้าบ่
แปลงร่างไหม
บ่ข่อย
เออ
สิบแปดนึงเนาะ
เพื่อนกับพากันออกเงยๆออกไปทางนี้
ประทับใจพี่น้อง
ออกไปเลยค่ะเลี้ยวซ้ายออกไปได้เลย
ประทับใจ
ชาติหนึ่งเห็นหลายแนวน่ะล่ะ
ค่ะพี่
อืม
เห็น
คุ้มแล้ว
ใช่ใช่เลี้ยวออก
มาใน
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ไปเลยจ้ะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าปานนี้มาเห็นแล้วคุ้มแล้ว
อ่า
ตายเพราะเสียสัตว์เกิด
อุ้ย
นี่
อ๋อ
เนี่ยตายจะว่าตายเพราะเสียศาสตร์เกิดไหมล่ะจะเปล่า
เปล่าว่า
เออเออ
เปล่าว่า
บ่ได้ว่าตายดอก
จะเปล่ามา อืม
เปล่าหลอกรถหนัก
ไป กลับแล้วค่ะทุกคน
ก็ตอนแรกที่ลงไปมันไม่มีคนไงแต่ตอนนี้มีคนไงรถเลย
มันอะไรอ่ะเหมือนเขาอธิษฐานอีหลีได้ตามบ่เป็นว่าเล่นเนี่ย
เออ
แต่ว่ากันแล้วแต่เพิ่นน่ะนะเขาก็จมปากสมมุติเขาแบบว่าเป็นลูกไปทำธุระคนเด้อปู่เด้อเดี๋ยวอัน
แล้วอันของแม่เนี่ยแม่ให้แม่เห็นจักสองลูกนึงนี่แม่
เดี๋ยวกลับ
อืม ก็ขึ้นสองลูกอีหลี
ไปปานนั่นเนาะ
อืม
อยากให้เห็นอยากให้เห็น
ต้องหามายังนกแบบ
เออขอแบบแม่วันนี้แม่มีไปกับหนูนะครับแม่
อืม
หนูขอโทษนะครับแม่หนูลืมแจ้งเวลาแม่ค่ะแม่
เชื่อไหมว่ากำลังจะนอน สงสัยบิ๊กมาม่าจะไม่ไปแล้วอะไรอย่าง
เออ
โอ้ยตายแล้ว
นี้
ก็บอกว่าแม่ค่ะหนูไปบ่ายสองก็ได้ค่ะแม่หนูไปบ่ายสองค่ะฝากแม่แต่งตัวอย่าแต่งเต็มนะแม่ หนูหมดแล้วนะแม่
ดีไม่แต่งสิบตามา
อันนี้เบาๆมาค่ะเบาๆมาสำหรับวันนี้
เบาๆค่ะ กลัวคนไม่ดูพญานาค ไม่ดูบั้งไฟนะคะ
เบาๆมา ค่ะ
อืม
เขาจะคิดว่าตัวประหลาดขึ้นจากลำน้ำโขง
เนาะ
นะคะ เราก็เลยซอฟต์